ร้านสระผมสไตล์เวียดนามใจกลางสยาม วันนี้เราอยู่ที่สบาย Sleep Salon ร้านสระผมที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นสปาสระผมสำหรับคนที่ต้องการความผ่อนคลายเป็นพิเศษที่นี่เขาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทั้งหมด
ผม เศษ
ใครที่หนังศีรษะบอบบางแพ้ง่ายหายห่วง ก่อนจะเข้าไปสระผมก็จะมีการตรวจสุขภาพหนังศีรษะและก็เส้นผมของเราจะได้รู้กันไปเลยว่าเราเนี่ยเหมาะกับการบำรุงแบบไหนสำหรับวันนี้นัดเลือกทำโปรแกรมสบาย Sleep Salon 60 นาทีเหมาะกับคนที่ต้องการพักสมองจากความเหนื่อยล้าความเครียด
ที ความ
ต้องการ relax สบายๆ ขอเตือนเลยนะว่าอาจหลับแบบไม่รู้ตัวเพราะว่ามันสบายมาก เราชอบตรงที่เขาเนี่ยมีการใช้อุปกรณ์เสมือนเป็นการบำบัดด้วยเสียงให้เรารู้สึกผ่อนคลายก่อนจะทำการสระผมความพิเศษของที่นี่ก็คือการนวดแหละทุกคน
ราก ให้ ความ
เพราะว่าเขาจะนวดด้วยกัวซาแบบจัดเต็มเลยนะ มีหลายแบบมากๆเลยเนี่ยก็คือเหมือนเข้าร้านนวดแต่ว่าเปลี่ยนจากกลิ่นยาหมองเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆสบายๆเหมือนเราเข้าสปานั่นแหละรู้สึกได้เลยว่าเลือดเนี่ยไหลเวียนดีมากๆ
อัน แหละ
ที่ปวดหัวอยู่ก็คือหายเป็นปลิดทิ้งที่เขาก็คือนวดแก้อาการได้ดีมากๆเลยนะทุกคนแต่หนังศีรษะไปจนถึงท้ายทอยบอกเลยว่าแค่
พี่ ตั้ง
60 นาทีเนี่ยก็คือฟินสุดๆแล้ว เสร็จแล้วก็คือเบาหัวมากเหมือนได้ refresh ตัวเองใหม่อีกครั้งออกจากร้านแบบอารมณ์ดีสุดๆใครที่ยังไม่เคยลองนะบอกได้เลยว่าพลาดมากใครที่สนใจนะ
ก็ ใคร และ
เดี๋ยวเราแปะพิกัดแล้วก็รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปละกันไปดูได้เลย